ในที่ห้ามกราคมนะครับ เดี๋ยว เราจะไปใส่บาตร ก่อนนี้เตรียมของนี่ ข้างในนะครับมี ยูโรมาม่าแล้วก็นมดีน่าอยู่ข้างในนะครับ อย่างละเก้าชุดอ่า เราจะไปใส่บาตรกัน แต่ว่า เราจะเดินไป นะครับถ้าเดี๋ยวเราเจอพระ เราก็จะใส่ โอเค ไป นี่เราเดินไปเรื่อยๆก่อน อยู่บ้านยังวะ <laughs> โอเคครับเมื่อกี้ลืมล็อกประตูบ้าน <laughs> เรา เดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ ถนนวัวลายนะครับก็จะมี มีร้านกาแฟมารูน เป็นร้านกาแฟที่เพิ่งมาเปิดได้ ไม่ถึงปี นะครับ แล้วก็ตอนแรกผมไม่กินกาแฟเนาะแต่ว่าก็เจออะไรที่เซอร์ไพรส์กับร้านนี้เยอะมากแล้วก็เป็นร้านที่น่าสนใจเนาะตอนแรกที่แบบว่า ดูเหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีลูกค้าเออแต่ว่าลูกค้าปัจจุบันก็เยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเยอะตลอดเลย นะครับ อ่ะ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เวลา ประมาณหกโมงสี่สิบแล้ว เดี๋ยวดูนะครับว่า เราเดินเส้นนี้เราจะเจอพระตอนกี่โมง กันแต่ว่าวันนี้อากาศ ท้องฟ้าสว่างช้านะครับปกติ ตอนนี้ก็สว่างแล้วแต่วันนี้หกโมงสี่สิบก็ยังไม่สว่าง พระก็อาจจะออกบิณฑบาต ช้านิดนึง อ่าเดี๋ยวเราเดินไป เราเดินเส้นที่คาดว่าน่าจะเจอพระบิณฑบาตนะครับก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ประตูเชียงใหม่ อ๋ออ่าเดินที่ประตูเชียงใหม่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะตัดเข้า เส้น ในกลางคูเมืองก็จะมีวัดเยอะหน่อยนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นวัวลายกันนะครับ เนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะมี นี่รูปปั้นวัวรูปปั้นวัว นะครับ ทีนี้มีมี มี ช่างคนหนึ่งบอกว่า <coughs> เฮ้ยตรงเนี้ยเขามีตำนานทำไมทำไมเขาถึงมาปั้นรูปปั้นวัวเนี่ยเขาบอกว่ามีช่างในหมู่บ้านเนี่ยก็คือตอนแรกปั้น ปั้นอะไรเงี้ยอยู่ในหมู่บ้านแหละแล้วแบบว่าคนในหมู่บ้านไม่เห็นด้วยไล่ไปออกไปปั้นที่อื่นเขาก็เลยมาปั้นไว้ตรงนี้ ปั้นตรงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของถนนวัวลายซะงั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า อ่าเราเจอผ้าแล้ว นะครับเราเจอผ้าแล้วเดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะครับ อ่านี่เดินมาประมาณ สามนาทีเองนี่เจอพระแล้ว <coughs> เราใส่บาตรกัน หมดครับ
อายุวัณโณสุขังพะลัง อ้าวขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขไร้ทุกข์ไร้โรคไร้ภัยไร้โศกขอให้ในการทำบุญในเช้าวันนี้จงประสบแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต
ครับ
ทั้งลาภยศการงานและการเงินขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงโตยสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
รูปปั้นไหนมา มาจากพวกพวกเปียวัดพวกเปียฝั่งนู้นนะ อ่า ถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินต่อกันนะครับ มีองค์ที่หนึ่งท่านบอกว่ามาจากวัดพวกเปียก็คือถนนเส้น อะไรอะเรียกว่าอะไร พิพเนตรเอออยู่ฝั่งโน้นนะครับก็เป็นเส้นถนนเส้นคู่ขนานกับถนนวัวลาย เราไปต่อ อ่ะมาพูดถึงเรื่องการ ทำบุญใส่บาตรก่อนนะครับก็ ก็ตามประสบการณ์ที่ได้ยินมาได้เรียนรู้มานะครับก็ เอ่อ การทำบุญจะมี สามเลเวลละกันสามแบบไม่ใช่สามเลเวลก็จะมีทานศีล แล้วก็การภาวนาครับการตักทำบุญตักบาตรเนี่ยก็จะอยู่ในการทำทาน ทานก็ เป็นการสละ ทรัพย์ส่วนตัวบางอย่าง ลดความตระหนี่อะไรเงี้ยนะครับไม่ยึดติดอ่าแล้วก็แบ่งปันเพื่อนมนุษย์นั่นแหละนะครับเนาะจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นการใส่บาตรอย่างเดียวก็ได้นะครับก็คือบางทีอาจจะเป็นแบบ เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ซื้ออาหารให้ เลี้ยงสัตว์อย่างนี้ก็ได้ นะครับเนาะซื้อกับข้าวซื้อขนมไปฝากเพื่อนฝากญาติอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการทำทานเหมือนกันนะครับเนาะก็ทำได้หลายรูปแบบเลย นะ แล้วก็จะมีเรื่องของการถือศีลใช่ไหมศีลก็คือ เคยได้ยินไหมครับว่า ถ้าเรารักษาศีลศีลจะรักษาเราอื นะครับศีลก็แบ่งแยกออกเป็นอยู่ห้าข้อนะครับเนาะก็ข้อหนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมครับจริงๆก็คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการไม่ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ฆ่าสัตว์นะครับก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย ก็คือไม่ไปทำร้ายอะไร ทางกายและใจคนอื่นนั่นแหละข้อหนึ่งอะนะนะครับเนาะแล้วพอมาข้อสอง ข้อสองก็คือไม่ลักทรัพย์ใช่ป่ะไม่ลักทรัพย์ก็คือไม่ไป จิกไปขโมยของคนอื่นอะไรเงี้ย นะครับเนาะก็คือถ้า เราไม่ขโมยของคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่เอาของเรานะครับ อ่า ต่อมาก็พูดถึงศีลข้อสาม ข้อสามก็จะเป็นเรื่องของ กาเมสุมิจฉาจาระใช่ไหมก็คือ คำว่ากามอ่ะ อ่าเมื่อก่อนอ่ะเข้าใจคำว่ากามกิเลสเนี่ย มันเป็นประมาณว่า เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะแบบชู้ทรงชู้สาวอะไรเงี้ยนะครับแต่พอแบบเหมือนพอไปอ่านมากขึ้นคือตะกามคือ จริงๆแล้วมันเป็นอายตนะทั้งห้าเลยก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเงี้ยก็คือเกี่ยวกับการรับรู้รสอะไรเงี้ยเนาะรสอร่อยเออรสอร่อยเนี่ยเรียกว่ากามก็คือตามองดู แล้วเกิดว่าเอ้ยสวยจังชอบพออะไรเงี้ยก็เกิดกิเลสใช่ไหม กิน อร่อยเออติดใจอยากกินอีกเนี่ย ก็เช่นเดียวกันแล้วก็สัมผัสอ่าสัมผัสก็เป็นร่างกายใช่ไหมสัมผัสรู้สึกเออรู้สึกดีจังเลยรู้สึก นุ่มนวล อะไรเงี้ยนะครับชอบ เมลิกตาหูหูฟังไพเราะ อ่านะครับ กายไปแล้วใจอ่าสุดท้ายมันก็ส่งไปที่ใจเรานั่นแหละก็เป็นกามกิเลส นะครับ อ่าก็ถ้าเรารักษาไว้ได้ก็จะดีมากๆเลยแล้วก็ข้อสี่เกี่ยวกับเรื่อง พูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียดยุแยงตะแคงรั่วโกหกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็หลายๆอย่าง อ่า สวัสดีครับ
เออเดี๋ยว หันหน้าไปเดียว ออกบ้านหลักกา
ครับ อ่านี่ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นครูสอนพิเศษนะครับ ก็จะอยู่บ้านอยู่ตรงนี้ อ่ากลับมากลับมาที่ศีลข้อห้า ศีลข้อห้าเนี่ยจากที่เคยได้ยินมาแล้วว่าหนักสุดตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าหนักสุดอะไรนะก็คือสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิถูกไหม ก็ท่องยาวด้วยก็คือ อ่า เสพของมึนเมา มันไม่ได้แค่สุราเหล้าอะไรเงี้ยอย่างเดียวนะครับ ก็คือของมึนเมาทุกชนิดที่ทำให้เราขาดสติ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแค่กินเหล้าถึง ถึง รุนแรงอะไรเงี้ย ก็คือ หมายว่าเวลาเราขาดสติครับเราก็อาจจะกระทำอะไร ไปโดยไม่รู้ตัวก็คืออาจไปทำผิดศีลข้อหนึ่งเลยก็ได้ ใช่ไหมครับ ก็คือเราอาจจะไปทำร้ายคนอื่นโชคต่อยวิวาท อะไรเงี้ยกันนะครับ แล้วก็ ไปลักทรัพย์ไปทำอะไรได้หมดเลยอะชู้ทรงชู้สาวพูดจาไปเรื่อยเพ้อเจ้อคือถ้าแบบขาดสติแล้วมันก็ ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับเนาะอันนี้ก็คือศีลข้อห้านะเราเจอพระอีกแล้วนะครับ นิมนต์ครับ ตรงไหนดีตรงนี้ท่านยืนข้างบน ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึง
เวทินันติเตวะภะโรโควินาศตุมาเตภวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะ ทานาเสริสานิจาวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
วิ ตอนนี้เริ่มเจอพระรัวๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ ใกล้ๆเกือบเจ็ดโมงตอนนี้หกโมงห้าสิบสอง ห้าสิบสามนาทีนี่เราเจอพระอีกรูปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่บาตรกัน นิมนต์ครับ
ภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
หนึ่ สองสามสี่ โอเค ก็ ถ้าจะพูด ภาษาวัยรุ่นก็จะเป็น challenge นะครับแต่ว่า ถ้าพูดภาษาไทยๆก็คือความตั้งใจอ่าก็เอาออกมาเก้าชุดนะครับก็ตั้งใจใส่ให้ครบเก้าชุด นะครับใส่บาตรให้ครบเก้าชุดตอนนี้เดินมาถึง ตรงประตูเชียงใหม่แล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวหันกล้องไป อ่านี่นี่ก็เป็นด้านหน้านี่ก็จะออกไปทางประตูเชียงใหม่ครับปกติ ปกติออกมาเดิน เดินไปตรงเส้นถนนท่าแพนะครับแต่ว่า ถ้าเราเดินไปเส้นนั้นเราจะไม่เจอพระ เราอาจจะตั้ง ตัดเข้ากลางคูเมือง อ่าเดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่ประตูเชียงใหม่กัน มีร้านหมูชัยพัฒนา นะครับของพี่ดี นะก็ขายหมูสะอาดนะครับตอนนี้แบบ เปิดหลายสาขาละ นะครับ เปิดมาก เดี๋ยวเราข้ามถนนกัน วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ่า ตอนนี้เรามาถึงที่ประตูเชียงใหม่แล้วนะครับ แอบถ่ายแล้วปะ วิถีชีวิตชาวบ้าน <laughs> แต่ว่าประตูเชียงใหม่ นี่ตรงนี้เป็นตลาดตลาดประตูเชียงใหม่ครับแล้วเราอยู่ที่ตลาด ชู นี่ตรงนี้มีพาเต็มเลย สามสี่ลูก มีเดินมีนาบาตตรงนู้นด้วย อุ๊ยเราจะใส่ครบไหม เหลืออีกห้า งั้นเดี๋ยวเราไปใส่บาตรตรงนู้นดีกว่า นี่ประตูเชียงใหม่นะครับนี่เราอยู่ประตูเชียงใหม่กัน อ่ะตรงนั้นมีขบวนพระเต็มเลยเราไปใส่บาตรกัน <coughs> นิมนต์ อือฮึ อ่า ก็ ใส่บาตรครบแล้วนะครับ โอ้เมื่อกี้กี่รูป เมื่อกี้ เมื่อกี้สิบรูปบวกกับเดิมเป็นสิบสี่เอ้ยวันนี้ใส่ได้สิบสี่องค์นะครับ เนาะก็วันนี้เราจบ mission อ่า ที่ประตูเชียงใหม่นะครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆประตูเชียงใหม่ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่า mission complete ก็ข้ามหน่อยนะ <coughs> โอเค ครับก็ตอนนี้กำลังเดินกลับ เมื่อกี้เราออกมา เราใส่องค์แรกหกโมง สี่สิบใช่ไหม ตอนนี้เจ็ดโมงก็ประมาณ ยี่สิบนาทีครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือ อ่า เดินเจอพระ ใส่บาตรนะครับ จริงๆเตรียมของมาสามอย่าง ด้วยกันเนาะ ก็เมื่อกี้ก็จะมียูโร มาม่าหมูสับต้มยำ แล้วก็ นมดีน่า จมูกข้าวกล้องเนี่ยนะครับเนาะ เออ ก็เตรียมมาอย่างละเก้าชุด แต่ว่า ตอนสุดท้ายเราเจอสิบองค์เราก็เลย เราก็เลยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แตกชุด <laughs> ก็ใส่ให้ได้ครบสิบพอดีนะครับ ชุด โอเค อ่า เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับ ไปที่บ้าน บ้านผมเอง นะครับ นี่อากาศกำลังดีนะครับนี่อากาศ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ วันนี้อากาศไม่ค่อย ถามว่าจะเย็นไหมก็เย็นเย็นสบายนะครับ เพราะประมาณ เนี่ยอากาศอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศา แต่ถ้าเป็น สองสามวันก่อนหรือตามรอบนอกเนี่ยก็จะ อ่า อุณหภูมิต่ำไปกว่านี้อีกนะครับ เนาะ เหมือนก่อนอันเนี้ยต่ำไปจนถึงสิบสี่องศาเนี่ยนะ ก็แบบเย็นมากๆเลย ตอนนั้นไปนอนที่สันทราย นะครับ อากาศประมาณสิบสี่องศาก็ออกมาแบบโอ้โหเย็น เย็นมาก เย็นเหมือนแบบเปิดแอร์เลยอะ เปิดแอร์โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์นะ เป็นอากาศธรรมชาติ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบ้านแล้ว เนาะ อ่า อุ้ย ตอนนี้เจ็ดโมงเก้านาที นะครับ ก็ถึงบ้านผมเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็จบ mission วันนี้นะครับ ก่อนครับ สวัสดีครับ